ครับสวัสดีครับพ้อกันกับหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์กับเชฟนัทเจ้าครับ มื้อนี้เชฟนัทพามาขุดปูครับผมนี่ครับกำลังตะกุยตะกายครับ เบิ่งหูซอยเชฟนัทกันครับผม ได้แล้ว มีบ่เชฟ ทาง มาแล้วห้าตัว มาแล้วห้าตัวครับ วันนี้ หนุ่มน้อยกาฬสินธุ์กับเชฟนัทมาหาขุดปูครับ มาปล่อยแล้วครับ มาเด้อ คนอีสานบ้านเฮามาอยู่บ้านอยู่ ช่องก็มาหาขุดปูกันครับพี่น้องมื้อนี้ นี่คือหลายหูเลยเชฟ ฝากเป็นกำลังใจให้เชฟนัทกับหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์ผมนะครับเด้อ นี่ก็มาขุดปูหัวก็มาครับ กลุ่มแยะ จก เบิ่งกัน ย้อนแสงเอา ดึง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 ฟังเสียง ฟังเสียงเชฟยกขึ้นโชว์กันนะเชฟ นี่ครับผม รูแรก นี่คือหลายรูแต่บัดนี้ นะครับผม คนอีสาน สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนมื้อนี้มาผู้ใด อยู่บ้านอยู่ช่องก็หา อยู่หากินก็ครับมื้อนี้ครับพวกเราครับมาหาขุดปู โอ้ ได้แล้ว นี่ นี่ครับนี่ ไอ้ต่อไป มีหลายเด้อเว้ย ย้อนแสงวะนี่ โอ้ หลายแท้ นี่ฮูใหญ่ นี่ฮูปูพี่น้องเอ้ย ฮูใหญ่ ฮูใหญ่ครับ พุ่น สี่ห้าฮูพุ่นพี่น้อง เด้อ มาขุดปูกัน กับเชฟนัท นะครับ บุ้มมาแล้วครับนี่ โอ้ ตาย ไข่เบิ่งไข่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งไข่ปู มันคักครับนี่ มันๆนะครับนี่ มันๆเลยมันๆเลยเอาวะ คือยังไง ทิ้งมาท่านเชื่อว่ามึงครับอีปูมันๆเนอะพี่น้อง ทิ้งทำโอ้จะได้ เอาตัวไหม มา ขึ้นมา มาครับ บุญกระเด้อ นั่น ได้แล้ว นี่ครับอีปู ไปต่อครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่อง YouTube หนุ่มน้อยกาฬสินธุ์เป็นกำลังใจให้พวกผมพร้อมนะครับกับเชฟ นั่นนะครับผม ครับ ผมอีกคนเนี่ย นะครับผม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกผมพร้อมนะครับ นะครับเชฟหน้ากำลังขุดครับผม นะครับ ครับปู พอได้อยู่ครับ หัวกระมาครับหัวกระมาครับ นะครับผม เอา มาอีกตัว นั่น นี่ ทิมเขาคุเลย เรียบร้อยนะครับ หลายรูอยู่ตัวนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ จากหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์กับเชฟนัท สำหรับคลิปนี้ ผมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ อีกคู่นึงครับจะได้ตัวใหญ่บ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ เชฟ นี่ครับ มันจะหนีบมือ นะครับ ไปตัวโอ้แถบนี้งูหลายงูหลายอยู่เว้ย รูมันเยอะ ครับ เอา แต่นี่ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กำลังใจให้พวกผมพร้อม ครับตามคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ